อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนกับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับผมกับบรรยากาศโมเมนต์เลิกงานนะครับมื้อนี้ก่อนไปทำงานครับผมมากินข้าวแลงนำกันมื้อนี้ได้ป่นกบมาฝากพี่ฝากน้องนะครับอู้เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเป็นผักลวกผักลวกคืออยากกินเมนูผักลวกกับป่นกบครับมื้อนี้กินแต่ดิบหลายคาบแล้วมาแซ่บๆกับบ่าวแดงครับผมก่อนไปทำงานนะพี่น้อง เบิ่งใส่คำแรกมึงก่อน ป่นกบต้องขอโทษขออภัยนำสำหรับคนที่บ่กินกบนะครับ อืม สดน้ำมาพี่น้องเบิ่งก่อนครับ อืม อืม หมากน้ำเต้าครับ เขือสด อืม กรอบคือเก่าครับ อืม มาแซ่บๆกับบ่าวแดงครับ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวแลง อืม อืมมีแต่เนื้อแซ่บๆครับ อันนี้จะเข้าห้องยังครับพี่น้อง คล้ายๆหมักบวบแต่บ่แม่นครับ อันนี้น่าจะเป็นหมากกระเจี๊ยบอันนี้ครับ บ่าวแดงซื้อเพิ่นมานะครับ ต้องระวังกระดูกนะครับ เบิ่ง ใส่กับดอกแคก่อนครับ หวานจ้วยๆเลยพี่น้องเอ้ย กรอบดีแล้วครับ มะระมันลวก ป่นกบ <coughs> กับลวกผัก โอ้เข้าท่าครับพี่น้องไม่ได้กินเฮิงนะครับบ่าวแดงครับ มีแต่แนวแซ่บๆ เบิ้งลองใส่มะเขือก่อนมาเนี่ย อืม หวาน <coughs> มีก้างน้ำเหลืองหน่อยครับพี่น้อง ธรรมดา กบเป็นโตนะครับ เป็นป่นลงจากกันบนได้บอแดงซื่อนะครับ แม่น <coughs> แม่นคักแท้ผักกาดหินบ้านเฮาเนาะครับเนาะ บ่มีมื้อนี้ครับ อืม หมกแตงน้อยพอดี พอดีหวานเลยครับ เห็นกินตัวหนึ่ง แซ่บอยู่ครับ ป่นกบกับลวกผัก เป็นอย่างที่เข้ากันแล้วครับ เบิ้งบัน อืม อืม น้ำแตกยั่วเลยครับ กินไหมกินอาหารบ้านๆได้ไหมเนี่ยครับ บ่าวแดงคือยาก บวบหนึ่งครับ เบิ้งลองเบิ้งสิหวานบ่ <laughs> อืม หวานนะครับพี่น้อง หวานแห้งเลยแหละ อ๋อแซ่บดี มีความสุขได้กินอาหารที่เขาอยากครับ กบกำลังมันครับตอนนี้ ว่าเบื้องดีแล้วก็ยังมีอยู่ครับพี่น้อง สดโลดครับพี่น้อง ก็แซ่บ บ่าวแดงกินคนเดียวนะครับเรือไปกับผมไม่ไปกินแล้ว อันนี้ครับเวลากิน <coughs> มันจะออกเมือกเมือกอย่างน้อยนะครับความรู้สึกผมนะ แต่ก็แซ่บครับ อืม ป้าโถ <laughs> อืม อืม แซ่บครับพี่น้อง ลองเบิ่งนะครับป่นกบกับลวกผักเฮิงๆกินเทื่อหนึ่งบ่าวแดงคิดอยากพอดีมื้อนี้ ก็เลยเอาเมนูนี้มากิน ข้าวแลงกับพี่กับน้องนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับผู้ใดมากะบ่าวแดงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแดงเพื่อที่สิเป็นกำลังใจให้บ่าวแดงเนาะแต่จริงๆพี่น้องก็ให้กำลังใจบ่าวแดงมาเป็นอย่างดีแล้วก็ ดีใจนะครับดีใจที่เพิ่นทักเข้ามาถามทักบอกเมนูเมนูอย่างที่บ่าวแดงครับสิพยายามหามาให้กินนะครับอันใดที่มันหาได้ ครับสำหรับมื้อนี้บ่าวแดงก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผมอย่าลืม อิ่มครับ กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแดงแบบนี้ตลอดไปเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผมขอให้พี่ให้น้องสุขภาพแข็งแรงสู่คู่สู่คนนะครับผมสวัสดีครับ